ตอนบินไปเรียนอยู่ที่เมืองนอกเห็นบอกว่ามีหนุ่มฝรั่งมาจีบ
จริงๆไม่ได้มีแค่ฝรั่งนะมีชาติอื่นด้วย
อ๋อจริงเหรอฮะ ตัวพี่นิวเองเห็นเป็นคนแบบออกกำลังกายแบบนี้ก่อนหน้านี้แบบทราบมาว่าเหมือนบิดจะอัมพาตฮะ
ถ่ายถ่ายละครบู๊ครับตกรถกระบะครับ
พร้อมเลยได้ไหมได้ไหม
งั้นไม่เสียเวลาครับ
เอาไม่เสียเวลาค่ะ
อุ๊ย
ถามเรื่องนี้ดีกว่าเขาเกือบจะไม่ได้คู่กันแล้วนะ
อ่า
ตอนบินไปเรียนอยู่ที่เมืองนอกเห็นบอกว่ามีหนุ่มฝรั่งมาจีบ
ค่ะก็ก็มีค่ะมีเหมือนแบบว่ามาเดินมาขอเบอร์ชวนไปกินกาแฟชวนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ตอบอะไรไปก็เดินหนีไปเลย
ครับ
ไม่ได้สานต่อไม่ได้อะไรกลัววิ่งหนีไปเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
กลัววิ่งหนีไปเลยดู
ครับ ซึ่งคุณพี่นิวทราบไหมฮะตอนนั้นที่ที่เขา มีฝรั่งมาจีบอ๋อไม่หลุดนะฮะงั้นติด
ทราบครับทราบไม่จริงๆไม่ได้มีแค่ฝรั่งนะมีชาติอื่นด้วย
อ๋อจริงเหรอฮะ
ใช่ครับแต่ว่าก็เขาก็เล่าให้ฟังหมดอะไรเงี้ยอืม
ครับ นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่พี่นิวบินไปหาบ่อยๆใช่ไหม
บิน บินไปบ่อย
คือใช่ <laughs> แต่แต่ผมผม ตั้งใจว่าจะไปหาเขาอยู่แล้วตั้งใจว่าจะไปคือมันเป็น
อ่า
plan ที่เราถ่ายละครใช่ไหมครับพอช่วงที่ปิดกล้องหรือว่าพักละครเนี่ยไม่มีไม่มีงานไม่มีอะไรเงี้ยผมก็จะบินไปหาเขาอยู่แล้ว
อืม
ไปน้องไปเรียนอยู่กี่เดือนนะฮะ
สองปีครับ
สองปีพี่
สองปี
อืม
ไปบินไปกี่ครั้ง
ผมน่าน่าจะประมาณห้าหกครั้งประมาณนี้ครับห้าหกครั้งมา
จำไม่ได้ อ่าโหพี่เป๊กออสเตรเลียก็แค่ปากซอยป่ะ
ไปเช้าเย็นกลับ
เฮ้ย พูดไปเล่นจริงเหรอพี่นิว
ทีทีอย่างนั้นเลย
ไม่ไม่เช้าเย็นเดี๋ยวไปประมาณสองอาทิตย์ครับครั้ง
ใส่ร้าย
สองอาทิตย์
หนึ่งก็ประมาณสองอาทิตย์
เออ
ที่ไปหกครั้งนั่นคือไปอยู่ที่สามเดือนครับ
อ๋อ นะฮะแต่ก็ทั้งคู่นะครับตอนนี้ก็คือกลับมาแบบว่ารักกันแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะครบรอบ สิบสาม ปีในวันที่
ค่ะ
ครับ
ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งนะที่เป็นการพิสูจน์รักแท้เลยผมก็ว่าได้นะครับนั่นคือตัวพี่นิวเองเห็นเป็นคนแบบออกกำลังกายแบบนี้ก่อนหน้านี้แบบทราบมาว่าเหมือนบิดจะอัมพาต จากอะไรครับพี่
ตกรถกระบะครับ
ฮะ
ถ่ายถ่ายละครบู๊ครับแล้วก็
ครับ
พลาดนิดหน่อยผมพลาดเองนะไม่ได้เกิดจากทีมงานหรือเกิดจากการถ่ายทำอะไรผมแบบผิดจังหวะเองอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ ครับ
ตกลงมาแล้วก็ หมอนรองกระดูกฉีก
ว้าย
แต่แต่เราไม่รู้ตอนนั้นว่ามันคือหมอนรองกระดูกฉีก
ข้างล่างใช่ไหมฮะ
แอล สี่ แอล ห้า
แอล สี่ แอล ห้า
อืม
ใช่ครับแต่ผมไม่รู้นะตอนนั้นผมคิดว่าแบบกล้ามเนื้อเคล็ดแล้วเราก็มั่นใจในพลังหนุ่มของเราเมื่อ
อ่าอ่า
อืม
หลายปีที่แล้วก็เล่นละครบู๊มาอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็หายกินยาคลายกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยครับเดี๋ยวก็ดีขึ้น
อ่าอ่า
ซึ่งมันก็หายจริงๆครับมันก็รู้สึกดีขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่ามันคงไม่ได้เป็นอะไรแล้วล่ะ
ครับ
แต่อยู่มาวันหนึ่งเมื่อหลายปีผ่านไปอะครับ มันเริ่มแสดงอาการให้เห็นครับมันเริ่มแบบมีชาลงมาที่ขามันเริ่มแบบเริ่มก้มลงเก็บของอยู่ดีๆมันก็กึกแล้วมันก็ขาขยับไม่ได้เลยครับพี่เป๊กลงไป
ใช่
อ่า
นอนที่พื้นแบบ ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะต้องต้องเรียกคนมาช่วยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ครับ
และนี่ณตอนปัจจุบันนี้ขั้นตอนการรักษาโอเคแล้วยังคะ
คือตอนนี้พอเริ่มรู้ตัวใช่ไหมครับผมก็ไปหาหมอแต่ว่ามันครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วครับที่ที่มันฉีกก็คือทุกครั้งที่มันเป็นเนี่ยมันจะฉีกเพิ่มทีละนิดทีละนิดทีละนิด
โอ้ย
อันนี้เป็นครั้งที่สามแล้วครับแต่ว่าก็อยู่ กับคุณหมอคุณหมอก็บอกว่ามันก็มีวิธีรักษาหลายวิธีนะครับมีมีผ่าตัดด้วยมีจี้ไฟฟ้าด้วยหรือว่าจะกายภาพ
อืม
ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง
ครับ
ซึ่งวิธีการ ทุกวิธีเนี่ยมันมันไม่ได้การันตีเลยว่าจะกลับมาเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
หมอบอกว่าลืมไปเลยว่าจะกลับมาเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางเป็นไปได้
โอ้โฮแล้วแบบ
อืมแต่มันจะอันตรายไปกว่านี้ไหมฮะ
ก็เราก็ต้องกายภาพเอาครับพี่เป๊กแล้วก็ออกกำลังกายให้แบบแกนกลางลำตัวเราแข็งแรงขึ้นมันก็
อืม อืม
อืม
จะช่วยแบบพยุงช่วย support กระดูกสันหลังเราอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยวิธีการล้างจาน
<laughs>
ใช่
<laughs> นาวตอนที่พี่นิวเขามีอาการกึกแล้วไม่สามารถขยับตัวได้เลยเราอยู่ในเหตุการณ์
<laughs> ครับ
คือตอนนั้นน่ะหนูไม่อยู่
ค่ะ
ไปถ่ายหนัง
ตอนที่ใช่หนูไปถ่ายหนัง
ไปถ่ายหนัง
แต่ว่าระยะเวลาที่เขาเดินได้แล้วอะค่ะหนูว่าก็ยังอยู่ในเหตุการณ์ที่เขาแบบ คือกว่าจะเดินกว่าจะลุกกว่าจะอะไรเนี้ยคือเนี้ยหนูอยู่แต่วันที่เขาเป็นแบบไม่ได้เลยอะหนูไม่ได้อยู่
อืม
อืม
แล้วเขาก็ยังขับรถไปโรงพยาบาลเองด้วยอะค่ะเพราะไม่มีใครอยู่บ้าน
ครับ อะฮะ
อืม
โอ้
อืม อะ เป็นห่วง เป็นห่วงเขาขนาดไหนครับ?
เนาะ
ก็ก็เป็นห่วงคือเขาเป็นมาหลายรอบแล้วค่ะพี่พุทธอืมเท่าเท่าที่ทราบคือเขาแบบเอาเป็นอีกแล้วเหรอเป็นอีกแล้วเหรอแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยมันมันเป็น
อา ครับ
อืม
หนักขึ้นแล้วมันหายช้า
ที่
ครับ
ก็เลยบอกว่าให้ให้ไปหาคุณหมอแล้วก็ลองดูว่าจะรักษายังไงได้บ้างแต่ใจจริงก็ไม่ได้อยากจะให้ถึงขั้นแบบผ่าใหญ่อะไรขนาดนั้นก็ลองกายภาพดูก่อนเผื่อมันจะดีขึ้นอะไรอย่าง
ใช่ครับ
อืม
เงี้ยค่ะ
เห็นสายตาแห่งความห่วงใยน
อืม
ครับ
ะ
คู่นี้ผมว่าเขาเรื่องความหวานผมว่าเขาก็ไม่ธรรมดานะฮะ แต่อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าในรายการเนี่ยเขาจะหวานกันสักขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้า
ให้จูบไหมล่ะช่วงหน้าจูบเลยอะไรแบบเนี้ย
มดมดจะขึ้นรายการเราหรือเปล่านะฮะ ห้ามพลาดนะครับ
เออ
มดเริ่มไต่มาถึงตรงนี้แล้วนะ
นี่แน่ คุยแซ่บโชว์ค่ะพี่พุธช่วงนี้อยากได้อะไรหวานๆจังเลยน้ำตาลตก
น้ำตาลตกเหรอ
ครับผม
อืม
คุณต้องเติมความหวาน คุณต้องเสพความหวานแล้วแหละ เพราะว่าวาเลนไทน์เมื่อวาน
อยากได้ความหวาน
แล้วก็กำลังจะตรุษจีน แล้วก็กำลังจะครบรอบยี่เออวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด สิบสาม
ครับ
สิบสามปี
ปี นะฮะ สวีทกันสักนิดนึงได้ไหมฮะเติม
ทำอะไรให้เราได้บ้างคะ เกรงใจจังเลยเขาเป็นคู่ที่เราไม่ค่อยกล้าจับจ้วงจะบอกว่าหอมเลยเราก็ไม่กล้าได้ไหมล่ะ
ฮะ
หอมเลยได้ไหมได้ไหม
คือคืออย่างนี้ครับปกติเนี่ยหอมกันทุกวันอยู่แล้ว
อ่
ค่ะ
นะครับ
า วันนี้ก็เลยจะไม่หอม
วันนี้ก็เลยจะหอมด้วย
เออ
แล้ว
เออโทษนะก่อนจะหอมระวังกระดูกสันหลังสักนิดนึง
แต่อะไรนะฮะ เดี๋ยวมันจะผิดจังหวะ
เดี๋ยวจะเป็นจังหวะ
คืออย่างนี้ครับคือผมว่าไอ้มีสามสิบวิใช่ไหมฮะ
ค่ะสามสิบวิค่ะ
งั้นไม่เสียเวลาครับ
เอาไม่เสียเวลาค่ะ
อุ๊ยโอ้ ย หอมเขาฝั่งเดียวเหรอ
อะไรนะ
คุณน้ำตาลน้ำตาลคุณหายตกยัง
ขึ้นเลย
ฮะ
ขึ้นเลย
ขอขออนุญาตหอมพี่เป๊กด้วยได้ไหมครับ
ขึ้นเลยขึ้นเลย โอ้เดี๋ยวเนื้อจะยุ่ยค่ะ เดี๋ยวจะยุ่ยเดี๋ยวเป็นบาปนะคะ
เรา